สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยในรายการ A-commerce
B Commerce
C-commerce
D Commerce
และ E-commerce ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็จะมาขายของออนไลน์นะคะ ซึ่งในการขายของออนไลน์ของเราเนี่ยก็จะมีกระบวนการในการขายของนะคะ ซึ่งสินค้าของเราที่จะมาขายของออนไลน์นะคะ วันนี้ก็จะคือ
Water Fit Toner
ใช่ค่ะ และในการที่เราจะขายของออนไลน์ได้เนี่ยคือเราต้องมีกระบวนการในการขายนะคะ ก็ ครั้ง อันดับแรกเลยนะคะ คือเราก็ต้องหากลุ่มเป้าหมายก่อนนะคะ กลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร แน่นอนค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเราก็ต้องจะเป็นผู้หญิงนะคะ ซึ่งสินค้าของเราเนี่ยก็เกี่ยวกับเครื่องสำอางอะไรประมาณนี้นะคะ
ส่วนอายุนะคะก็อายุ 18 ปีขึ้นไปค่ะ จังหวัดนะคะของเราก็คือมีทั่วประเทศค่ะ ผู้หญิงที่สนใจจะสั่งซื้อของเราก็สั่งซื้อได้ทั่วประเทศเลยค่ะ ไม่จำกัดว่าเป็นจังหวัดไหนค่ะ
ใช่
ความสนใจนะคะก็คือผู้หญิงที่รักสวยรักงามค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงไม่รักสวยรักงามก็ไม่ต้องซื้อนะคะ เสียเวลาค่ะ วิธีการขายนะคะจำนวนสินค้าค่ะ จำนวนสินค้าของเราก็มีจำนวนจำกัด วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือเราจะส่งทางไปรษณีย์ มันจะมีอยู่2ช่องทางมันจะมีอยู่2รูปแบบก็คือแบบ EMS ก็คือแบบรวดเร็วแล้วก็ธรรมดาค่ะ สินค้าของเรานะคะก็จะมีข้อความค่ะ แล้วก็โฆษณาสินค้าให้ผู้ที่สนใจสินค้าของเราเข้ามาดูว่าสินค้าของเรานั้นเป็นแบบไหนค่ะ นะคะ แล้วก็ภาพสินค้านะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ แล้วก็ keyword นะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่า keyword ของเรานั้นเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะจากที่เราได้ไปนั่งคิดกันในห้องน้ำเมื่อสักครู่นะคะ ถึง keyword ค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ keyword มาแล้วนะคะ keyword ของเรานะคะ ก็จะมีประโยคเปิดดังนี้นะคะ คือ Water Fit Toner สูตรใหม่ จาก แอฟริกา ด้วยส่วนผสมของน้ำทะเลอันดามันนะคะ ส่วนผสมของน้ำทะเลอันดามันเนี่ย เราจะเอาเฉพาะส่วนนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนของสะดือทะเลเท่านั้นค่ะ และเราจะผสมด้วยน้ำปลานีโม่ค่ะ และน้ำมะนาว จากโมร็อกโกนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นน้ำมะนาวที่หายากมากเลยนะคะ แล้วก็นะคะ ถ้าคุณสั่งซื้อภายในวินาทีที่คุณเห็นโพสต์นี้ จากราคา 1,500 บาท ก็จะลดเหลือแค่ 100 บาทนั่นเองค่ะ ถ้าคุณ ช่องทางในการสั่งซื้อนะคะ ก็จะมี เบอร์โทรติดต่อนะคะ คือ 088-888-8588 ค่ะ หรือจะ inbox ทางเฟซ ไลน์ IG ของเรานั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ สินค้าของเราในการที่เราจะโพสต์ขายนะคะ คือเราต้องมี รูปภาพ ซึ่งรูปภาพของเราได้มีไปแล้ว keyword คือคำเปิดในการที่เราจะ แคปชั่น หรือไม่ก็แคปชั่นในการที่เราจะใส่เข้าไปในภาพนะคะ ก็เรามีแล้วนะคะ keyword ที่ได้พูดไปเมื่อกี้ อีกอย่างหนึ่งที่เรายังขาดเลยก็คือ รีวิวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวนะคะ ซึ่งเราก็ต้องถ่ายภาพรีวิวค่ะ นี่คือรีวิวของเรานะคะ จาก สินค้าที่เราใช้เองนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ลูกค้าได้มั่นใจในสินค้าของเรานะคะ ว่าสินค้าของเรามีคุณภาพดีนะคะ และเป็นสินค้าที่มีการทดลองใช้จริงๆค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าการขายของออนไลน์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย แค่เรามีกระบวนการคิดมีการขายที่แปลกใหม่ เราก็สามารถขายของออนไลน์ได้แล้ว การขายของออนไลน์ของพวกเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปถึงขั้นอีคอมเมิร์ซหรอกค่ะ เพราะว่าสินค้าของเรามีจำนวนจำกัด เราสามารถขายผ่าน Facebook Line IG ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่สินค้าของเรามีจำนวนมากขึ้น เราค่อยขายบนเว็บไซต์ เพื่อจัดระบบให้เป็น ระเบียบยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เมื่อเรามีเว็บไซต์แล้ว เราก็จะขอจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในรายการ A Commerce
B Commerce
C Commerce
D Commerce
และ E Commerce ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ